ถ้าต้องเลือกระหว่างชีวิตทหารทั้งกองร้อย กับการกลับเข้าไปในดงกระสุนเพื่อช่วยเพื่อน แค่คนเดียว คุณ จะเลือกอะไรคะ คำถามนี้ไม่ใช่ในหนังนะคะ แต่มันคือการตัดสินใจจริง ที่เกิดขึ้นในปฏิบัติการลับชายแดนไทยที่เกือบจะถูกลืมไปแล้ว ปฏิบัติการที่ทำให้กองทัพเราต้องเจอกับความจริงที่น่าตกใจว่าศัตรูตรงหน้าแข็งแกร่งกว่าที่เราเคยรู้จัก หลายเท่า สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแก้มใสและช่องสาระแน่อีกแล้วนะคะ ช่องที่จะพาคุณไปสาระแน่ ทุกเรื่องเด็ดๆที่มีสาระแบบที่คุณต้องร้อง ว้าว วันนี้แก้มใสจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในสมรภูมิที่เดิมพันด้วยชีวิตและศักดิ์ศรีของชาติ พร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ เรื่องมันเริ่มขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ หน่วยทหารไทยของเราเข้าตีฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะคะ ทุกอย่างเหมือนจะ happy ending แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเช็คยอดกำลังพล พบว่ามีทหารของเราหายไปหนึ่งนาย ท่ามกลางสมรภูมิที่ยังระอุนะคะ การจะส่งคนกลับเข้าไป มันไม่ต่างอะไรกับการส่งเนื้อเข้าปากเสือเลยค่ะ แต่คำสั่งจากผู้บังคับบัญชาในตอนนั้น เด็ดขาดมากค่ะ ท่านพลตรีณัฐสิริอินทรีเล่าว่า
วันสุดท้าย นะที่เสร็จแล้วก็เป็นห่วงให้ฝึกอย่างนี้ มาเช็ค ยอดหายไปคนหนึ่ง อ่ะลูกน้องไม่ไม่ได้ออกมาหรือจะหลงไปตรงอื่นหรือเปล่าก็คือเสียชีวิตอยู่แล้วก็ เข้าไปเอาศพออกมา จะมีข้าศึกเข้ามาหรือเปล่าไม่ไม่รู้แต่ก็ไปเอาลูกน้องออกมาที่ศพลูกน้องออกมาจนได้ แล้วน้องตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่ว่าเพื่อนจะเป็น
ค่ายสาร
หรือตาย หรือแม้แต่จะเป็นแค่ชิ้นส่วน เราต้องพากลับมาให้ได้ โอ้โห นี่แหละค่ะ สปิริตของทหารไทย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆ และนี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจ ไข่เหล็กถล่มรัง กองทัพอากาศส่ง เอฟ สิบหก เข้าไปหย่อนระเบิดใส่ฐานที่มั่นข้าศึก ไม่ใช่ลูกสองลูกนะคะแต่จัดไปเน้นๆ สามวันติด วันละ ยี่สิบสี่ ลูก รวมๆแล้วเกือบร้อยลูก คิดดูสิคะ โดนไปขนาดนี้ เป็นใครก็ต้องราบเป็นหน้ากลองแล้วใช่ไหม แต่เรื่องที่ช็อกยิ่งกว่าคือ มันแทบไม่ได้ผล ฝ่ายตรงข้ามยังคงยิงตอบโต้กลับมาได้ตลอดเวลา นี่คือจุดที่ทำให้กองทัพไทยต้องหันมามองเพื่อนบ้านเราใหม่เลยค่ะ ว่าพวกเขาไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มันเหมือนทุบภูเขาหินด้วยค้อนปอนค่ะ สะเทือนแต่ไม่พัง เพราะอะไรนั่นเหรอคะ เพราะฐานที่มั่นของเขาถูกสร้างมาอย่างดี มีบังเกอร์ใต้ดินที่แข็งแรงมาก การโจมตีทางอากาศเลยทำอะไรไม่ได้ เต็มที่เมื่อเครื่องบินทำไม่ได้ ก็ถึงเวลาที่คนต้องทำค่ะ ภารกิจถูกส่งไปยังหน่วยรบพิเศษ เหล่านักรบจู่โจมที่ต้องเดินเท้าฝ่าดงทาก ป่าทึบและสายฝนเข้าไป แต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ข้างหน้า มันโหดร้ายกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ค่ะ
ระวังสวนระวังสวนระวังมันสวน ยิงเสร็จเข้าที่กำบังครับเข้าที่กำบังครับ
ตุ้ม เสียงระเบิดดังขึ้น ไม่ใช่จากฝ่ายเรา แต่เป็นเสียงกับระเบิดที่ทหารของเราเหยียบเข้าเต็มๆ ขาขาดทันที สถานการณ์ตอนนั้นคริกิตสุดๆค่ะ ทีมต้องตัดสินใจจะถอยทั้งหมดเพื่อช่วยเพื่อนที่บาดเจ็บ หรือจะเดินหน้าต่อเพื่อเพื่อนอีกคนที่ยังรอความช่วยเหลืออยู่ และนี่คือสิ่งที่พวกเขาเลือกค่ะ ผู้บังคับหน่วยสั่งแบ่งกำลังพลออกเป็นสองชุด ชุดหนึ่งหามเพื่อนที่บาดเจ็บฝ่าดงกระสุนกลับฐาน ส่วนอีกชุด แม้จะเหลือคนน้อยลง แต่ก็ยังกัดฟัน บุกต่อไปข้างหน้า เพื่อภารกิจที่ยังไม่จบ เมื่อการโจมตีทางอากาศหยุดศัตรูไม่ได้ ก็ถึงตาของคนค่ะ หน่วยรบพิเศษของเราต้องเดินเท้าเข้าลุยเอง พวกเขาต้องบุกขึ้นที่สูง สู้กับดงกระสุนและกับระเบิดที่มองไม่เห็น มีการสูญเสีย มีคนเจ็บ แต่หัวใจพวกเขาไม่เคยยอมแพ้ และในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จ ไม่ใช่แค่ยึดพื้นที่คืนมาได้ แต่ยังสามารถพาเพื่อนที่หายไปกลับบ้านได้สำเร็จ แต่รู้ไหมคะว่า บทเรียนที่เราได้จากชัยชนะครั้งนี้ มันมีค่ามากกว่าพื้นที่ที่เราได้คืนมาซะอีก มันคือบทเรียนราคาแพงที่สอนให้เรารู้ว่า โลกไม่หยุดหมุน ศักยภาพของคู่ขัดแย้งพัฒนาไปไกลแล้ว และคำว่าสันติภาพไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันถูกปกป้องไว้ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของคนกลุ่มหนึ่ง ที่เราเรียกว่า ทหาร และนี่คือเรื่องราวสุดเข้มข้นที่ช่องสาระแน่ ขุดมาให้ทุกคนได้สาระแน่กันในวันนี้ค่ะ แก้มใสดูแล้วก็คือขนลุกในความกล้าหาญของพี่ๆทหารเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดแชร์ให้คนไทยได้รู้ถึงวีรกรรมนี้กันเยอะๆนะคะ แก้มใสขอถามหน่อย เพื่อนๆคิดว่า ระหว่างบทเรียนจากสมรภูมิในอดีตแบบนี้ กับสงครามข้อมูลข่าวสารที่เราเจอกันในทุกวันนี้ ในยุคปัจจุบัน อะไรน่ากังวลมากกว่ากันคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ แก้มใสคนเดิมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ